สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันอัญพรศรีกัลยาณบุตรมาพบกับท่านผู้ชมในรายการพิเศษช่วงเวลาของ Synod ในพระศาสนจักรแคทอลิกประเทศไทยร่วมกันกับคริสตชนทั่วโลกนะคะในช่วงเวลานับจากนี้ปี 2021 จนถึงปี 2023 ตลอด 3 ปีนี้ค่ะเราจะได้ยินคำว่า Synod กันบ่อยขึ้นรวมถึงกระบวนการขั้นตอนของการประชุมครั้งนี้คงมีคำถามแล้วใช่ไหมคะว่าแล้ว Synod คืออะไรเราจะมีส่วนร่วมได้แบบไหนบ้างต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้ค่ะในครั้งนี้พระสันตะปาปาฟรานซิสตั้งเป้าหมายว่าพวกเราทุกคนนั่นหมายถึงคริสตชนทุกคนในทุกระดับจะมีโอกาสได้นำเสนอความคิดของตัวเองไปสู่การประชุมในระดับบิชอปนะคะซึ่งต้องเรียนแบบนี้ว่าเป็นโอกาสสำคัญจริงๆค่ะจึงอยากที่จะพาทุกๆท่านมาเข้าใจในกระบวนการและหลักการเพื่อที่เราจะเดินไปด้วยกันในครั้งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะซึ่งในวันนี้เองค่ะเราได้รับเกียรติอย่างมากนะคะที่จะได้รับฟังเนื้อหาที่น่าสนใจประวัติความเป็นมาและขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อที่เราจะไปถึงเป้าหมายเดียวกันในครั้งนี้ได้ผ่านทาง มองซินยอร์ ดร.วิษณุธัญญอนันต์รองเลขาธิการสภาบิชอปแคทอลิกแห่งประเทศไทยและท่านยังเป็นผู้ประสานงานกับสำนักเลขาธิการซีนอดแห่งนครรัฐวาติกันเพื่อที่จะมาเล่าให้เราฟังทั้งหมดเลยค่ะและหลังจากนี้ไปติดตามกันให้ดีนะคะว่าทั้งหมดนี้เราเองที่เป็นคริสตชนอยากจะนำเสนอหรืออยากจะบอกอะไรไปถึงประมุขของเรานั่นก็คือพระสันตะปาปาและจะกลับมาเป็นวิธีการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนต่อไปหลังจากนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปพบกันกับมองซินยอร์ ดร.วิษณุสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราเริ่มกันตรงนี้ค่ะซีนอดคืออะไรคะคุณพ่อ
ซีนอด มันแปลว่าอะไรกันแน่ ก็เลยอยากจะอธิบายเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับว่า เป็น ภาษา กรีก เป็นภาษา
คำนี้ใช่ไหมคะ
คำนี้เป็นภาษากรีก แต่ประกอบด้วยคำสองคำ ก็คือคำแรกเนี่ยถือว่าเป็น คำบุพบทก็แล้วกัน ก็คือคำว่าซิน ก็ถ้าขออนุญาตนะครับพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือตัว S ตัว Y แล้วก็ตัว N
ซิน
ซินก็คือพร้อมกับ ที่แปลภาษาไทยแปลว่าพร้อมกับ
ค่ะ
แปลว่าหรือว่าถ้าภาษาทางที่คนเล่นมือถือเขาบอก sync
อ่าค่ะ
เนี่ยอันนี้จะเข้าใจเพราะเป็นภาษาคนรุ่นใหม่คนสมัยใหม่ ฉะนั้นถ้าผมบอกว่า sync อันเนี้ยคือคำนี้แหละก็คือ sin syn หรือว่า sync แล้วส่วนคำว่ามาบวกกับคำว่า hodos
อือฮึ
hodos ก็คือภาษากรีกนั่นเองเป็นคำเดิมก็คือหนทาง
ค่ะ
คือ
ถ้าฟังแบบนี้เหมือนวิธีการที่เราทุกคนจะเดินบนเส้นทางเดียวกันไปได้
เส้นทางเดียวกันนั่นแหละครับถ้าสรุปง่ายๆก็คือ
อ่าค่ะ
Synod ก็คือเส้นทางที่มาบรรจบกัน เส้นทางที่เข้ามาร่วมกันไม่ว่าเหนือใต้ออกตก ทั่วไปทุกสารทิศเนี่ย เมื่อมารวมกันเนี่ยก็คือเราเรียกว่า Synod ทั้งนี้ ก็มีจาก พระคัมภีร์แหละเพราะว่าการที่เราจะพูดในฐานะที่เป็นคริสตศาสนิกชนนะครับเวลาจะกล่าวอะไรหรือการทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีพื้นฐานทางพระคัมภีร์เป็นหลัก
อื
ฉะนั้นหนทาง
ม
อะไรคือหนทาง หนทางก็แน่นอนพระเยซูคริสต์ เพราะพระเยซูคริสต์ได้บอกในพระวจนะของพระเจ้า ว่าพระองค์นั้น โดย เป็น หนทางเป็นความจริงและเป็นชีวิตอันนี้ก็คือเป็นหลักการก่อนจากพระคัมภีร์
ค่ะ ค่ะทีนี้เราเข้าใจคำและ Synod คือเส้นทางที่เราจะร่วมเดินไปด้วยกันแต่ว่าการที่เรามาคุยกันบ่อยๆตอนนี้เราจะได้ยินคำว่าประชุม
ใช่
Synod
ประชุมซีนอด
นั่นหมายถึงอะไรคะ
ก็หมายถึงว่า ก็ต้องบอก คุณอัญญพรนะครับว่าหรือท่านผู้ชมว่าเราจะหลีกเลี่ยง ปัญหาไม่ได้โดยเฉพาะ ยุคสมัยมันต่างกัน
ค่ะ
การใช้คำศัพท์เนี่ยเพราะอะไรที่เกิดขึ้นแบบนี้เรายังต้องดูเลยซิว่า เราอยู่ในเจนอะไรตอนนี้ อย่างตัวผมเองตอนนี้ต้องขอกระซิบแบบ เบาๆก็แล้วกันนะครับว่าอาจจะ baby boomer
ค่ะ
ทีนี้เวลาไปสนทนากับคนรุ่นใหม่ Gen X Gen Y Gen Alpha เนี่ย อาจจะพูดกันคนละภาษาแหละ
เราใช้ศัพท์คนละคำกันแล้ว
ใช้คำศัพท์คนละคำกันแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้
ค่ะ
ภาษาปาพระองค์นี้เก่ง อย่างเช่นว่าเจอวัยรุ่นก็เรียกมาเซลฟี่นี่ตัวอย่างในนี้ตัวอย่างนะครับแล้วก็ใช้คำที่คนเข้าใจได้ในการสื่อสาร
ค่ะ อ่า ค่ะ แสดงว่าการประชุมครั้งนี้คือการพยายามหาวิธีการที่จะให้คนแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมามองในจุดเดียวกันแล้วคุยกันรู้เรื่อง
ก็ยังไม่ถึงประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเป้าหมายสำคัญเนี่ย ก็คืออยากจะเรียนแบบนี้ว่า ผมอยากจะบอกแบบนี้เมื่อเกิดความขัดแย้งในสังคมเนี่ย โดยเฉพาะปัญหาเรื่องศาสนาเนี่ยนะครับ เราจะแก้ปัญหาอย่างไร
และเหตุผลอะไรคะที่พระสันตะปาปาถึงอยากที่จะประชุม Synod ขึ้นมา
ที่มาที่ไปของ Synod เนี่ยครั้งนี้นะครับทำไมมันต่าง เพราะการจัด Synod ครั้งในที่ผ่านมาในอดีตนะทุก4 ปีครั้ง4 ปีครั้งแต่บางครั้งก็ไม่ได้แล้ว เพราะ4 ปีมันนานไป
ค่ะ
แล้วก็การประชุมในอดีตนะครับมันจะเป็นลักษณะพีระมิด พีระมิดเข้าใจครับมาพีระมิดใช่ไหมฮะ ผู้บังคับบัญชาจะอยู่ข้างบน
ค่ะ
คือสันตะปาปาบิชอปงั้นเราคนระดับล่างนี้ มันแทบจะ ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยอ่ะ
ค่ะ
เลยเจตนารมณ์ของสันตะปาปาพระองค์นี้เนี่ยกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมากเลย จึงพยายามที่จะกลับหัวพีระมิดเนี่ย upside down
ค่ะ
ก็คือเอาฐานพีระมิดขึ้นเลย ฉะนั้นตรงกับพระวจนะพระเจ้าใครยิ่งใหญ่นะคุณมาอยู่ข้างล่างเพื่อจะได้แบกประชากรของคุณไว้
ค่ะ
เนี่ยแหละคือความหมาย Synod ครั้งนี้ จึงจะต่างจากในอดีตมากทีเดียวนะครับเพราะอะไรครับ ในอดีตเนี่ยสมมติเรามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเช่นเรื่องเยาวชนเรื่องคนพิการไม่ว่าเรื่องอะไรในโลกเนี่ย เราก็จะเรียกประชุมกันแล้ว Synod ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่1วันนี้ Synod ครั้งที่เท่าไหร่ครับ ครั้งที่ 16 ครั้งในอดีตนั้นเขาเรียกว่าระบบ
ค่ะ
top down top down ก็คือ ข้างบนสั่งการลงมา สันตะปาปาพวกนี้บอกไม่ได้แล้วจะต้องกระจายอำนาจแล้ว เมื่อกระจายอำนาจก็ทำยังไงครับจึงเราต้องกลับหัวพีระมิดขึ้นและต้องเอาประชาชนเป็นหลัก ฉะนั้นการ Synod ครั้งนี้จะมีความต่างมากจุดประสงค์ก็คือ พระสันตะปาปาพระองค์นี้นะครับพระฟรานซิสเนี่ย ต้องการที่จะกระจายอำนาจและ การประชุมครั้งนี้ต้องเป็นระดับรากหญ้า ขึ้นไปสู่ข้างบน
แน่นอนค่ะเราต้องมีหัวข้อที่เราจะพูดคุยไปด้วยกันตรงนี้เรา set up กันหรือยังคะ
ครั้งนี้มาการประชุมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครั้งที่16เนี่ย สาปาฟรานซิสเนี่ยบอกในโอกาสครบรอบ50 ปีการตั้งสถาบัน Synod เราประชุมเรื่องอะไรดีพระสันตะปาตัดสินเลยประชุมเรื่อง Synod แห่ง Synod
ก็คือมาคุยกันเรื่อง Synod นี่แหละ
เนี่ย Synod นี่แหละ
ว่าเราจะจัดการกับการทำงานของเราหลังจากนี้ยังไง
ใช่ คือเราไม่ต้องไปคิดไกลเลยเพราะอะไรเพราะสาปาพูดดีนะพูดบอกว่า โอ้แม้ตั้งสถาบัน Synod ขึ้นมา50 ปีเราก็เหมือนกับเด็กเพิ่งจะเดินเตาะแตะเตาะแตะเราถ้าเป็นเทียบกับอายุนะครับ ก็เหมือนกับเพิ่งจะ ขึ้นมาเดินได้ ยังไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งเลย
แสดงว่าท่านมองเห็นตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับท่านกล่าวสุนทรพจน์วันที่ระลึกถึง50 ปีซีนอดในปีคศ 2015 นี่เองอ่ะ ท่านก็ขึ้นไป กล่าวปราศัยหรือปาฐกถานั่นเอง กล่าวบอกว่า นี่นะมัวแต่จะมาเลือกหัวข้อเอางี้กัน พวกเราเข้าใจลึกซึ้งขนาดไหนคำว่าซีนอดแปลว่าอะไร
อ๋อ
ตั้งสถาบันนี้มา50 ปีฉะนั้นครั้งนี้เนี่ย ด้วยความจริงเนี่ยการประชุมซีนอดครั้งที่16เนี่ยนะครับ ต้องประชุมกันในวันที่ ในปี 2022 นะครับคศ
ค่ะ
แต่อยู่ไปอยู่มาพระสันตะปาปาเปลี่ยนไอเดียไม่ได้ ถ้าพูดให้ตีความให้ลึกซึ้งคำว่าซีนอดเนี่ย ก็ต้องมาเจาะลึกกันเลยว่า เราคุยกันเรื่องนี้นะ เรื่องซีนอดแห่งซีนอดเมื่อกี้บอกแล้ว พระสันตะปาปาฟรานซิสจึงตั้งคำศัพท์ขึ้นมาหนึ่งคำคำใหม่นะครับ
ค่ะคำว่าอะไรคะ
คือ synodality
โอ้ยากไปอีกนิดนึงแต่ว่า
ก็ คือ
ขยายนิดนึงค่ะ
ขยายก็คือเป็นคำนามเป็นคำสูงนะฮะ คือภาษาลาตินเนี่ย คำว่าซีนอดเนี่ยภาษาลาตินเขาเรียกว่า Synodus Episcoporum ภาษาลาตินแปลว่าการประชุมซีนอดของบรรดาบิชอป สมัยก่อนนั้นเฉพาะบิชอป แต่พระสันตะปาปาฟรานซิสนั้น ทรงมีพระปรีชาสามารถมากคิดคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งคำ ก็เรียกว่า synodality เราก็ตอนแรกก็จะแปลเป็นภาษาไทยอะไรดีเขาคิดอะไรก็ มาคิดจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกคำศัพท์ sync กับ hodos เอามารวมกัน
ค่ะ
สรุปภาษาไทย synodality แปลว่าการก้าวเดินไปด้วยกันโอ้โหเพราะมากเลย
อืม ลึกซึ้งนะคะ
ครับการก้าวเดินไปด้วยกันผมสรุปทั้งหมดเลยนะครับซีนอดเนี่ย ด้วยความจริงแล้วเนี่ยมีคำเดียวเอง
คือ
รับฟังซึ่งกันและกัน
อ๋อเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่อย่าง
กระบวนการฟัง
การฟังจากใครคะฟังจากคริสตชน
ประชากรพระเจ้า
ก็แสดงว่าก้อยก็มีสิทธิ์ที่จะ
ถูกต้อง
นำเสนอความคิดเห็น
ถูกต้อง
เสนอไปที่ใครคะ
วิธีจัดก็คือขั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยเราบอกแล้วเราต้องเริ่มต้นจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ค่ะ
ในอดีตเราเริ่มต้นจากข้างบนลงมาข้างล่างเรียกว่า top down
ค่ะ
ประชากรพระเจ้าทุกคนเลยมีสิทธิ์คุณพิธีกรคุณก้อยก็มีสิทธิ์ถ้าเป็นคริสตชนนะ
ค่ะ
แม้ว่าเป็นคริสตชนต่างนิกายด้วยนะ
อ๋อได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันถ้าว่า
ว่า
แล้วก็แม้เป็นคริสตชนที่แค่ว่าครั้งหนึ่ง คำว่าประชากรพระเจ้าในที่นี้ People of God เนี่ยสำหรับพ่อเนี่ย พระสันตะปาปาพูดชัดแล้ว ทุกคนที่ได้รับพิธีล้าง
อืม
ก็คือได้เป็นศาสนิกชน
งั้นคำถามต่อไปที่หนูขอถามเป็นคำถามสุดท้ายในเทปแรกของเราตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่า บางครอบครัวอย่างเช่นครอบครัวหนูแต่งงานแบบถือแยก
ต่างคนต่างถือ
สามีใช่สามีที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยเขามีสิทธิ์จะร่วมตอบคำถามไหมคะ
ก็เราอยู่ด้วยกันก็มีสิทธิ์สิเพราะเราต้องอยู่ในครอบครัวเราอาจจะเสวนาร่วมกัน
อื
แล้วก็เช่นว่าคำถามตอนนี้การออกแบบคำถามจะเป็นแบบนี้นะครับ
ม
ไม่มากหรอกเขาจะให้10หัวข้อ ที่ไปไต่ตองถ้าเราอยากจะสนใจเรื่องอะไร ว่ามันเหมาะสำหรับชีวิตเราอย่างไรคำถามนี้เราส่งไปให้ผู้นำศาสนาจักรก็คือบิชอปใช่ไหม แล้วบิชอปคือประมุขเนี่ยแล้วเขาส่งให้ที่วัด
ค่ะ
พอที่วัดเสร็จแล้วก็แยกกันไปให้บรรดาประชากรพระเจ้า แล้วบางทีทุกคนจะมาไม่ได้ก็อาจจะจับกลุ่มเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย เราเรียกว่าแบ่งประเภทหรือว่าเรามานั่งคุยกัน
ค่ะ
คือเราสมมุติอย่างเมื่อกี้ถามว่าในประเทศไทยตอนนี้บรรยากาศการต่างคนต่างถือเนี่ย แต่งงานแล้วเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรเราก็สนทนากันคิดก่อน แล้วเราต้องการเห็นศาสนาจักรปฏิรูปอย่างไรและที่สำคัญสุดเนี่ยนะครับเมื่อเรา
อืม
ได้ตอบคำถามพวกนี้ เราจะรวบรวมเข้ามาอย่างไรนี่ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราเริ่มจาก ทุกองค์กรที่อยู่ ในศาสนาจักรในประเทศไทยแล้วก็ทั่วทุกเขตศาสนาปกครอง
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเราได้ฟังในเนื้อหามาพอสมควรนะคะและน่าสนใจน่าติดตามในทุกๆหัวข้อเลยจริงๆพลาดไม่ได้ค่ะเพราะหลังจากนี้เราจะเจาะลึกกันลงไปอีกโดยเฉพาะในตอนหน้าประวัติศาสตร์ของ Synod ที่ยิ่งฟังยิ่งสนุกติดตามชมกันนะคะ